ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับกับ รายการว่างๆหยิบพระมานั่งส่องนะครับวันนี้ก็จะมา ให้ชมนะครับเหรียญหลวงพ่อคงครับพุทธสาโรอ่า อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทอง อ่าครับดูความสวยครับดูความสวย ครับดูผิวครับ ความคมชัดครับ ดูห่วงครับดูห่วง ขอบตัดคมมากครับเหรียญนี้ ผิวก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กระไหล่ทองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูขอบตัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับดูครับ ครับสวยๆครับคมๆครับ มาแบ่งปันกันชมครับเหมือนเดิมครับตามสไตล์ของช่องเรานะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับปลุกเสกนะจัดสร้าง เพื่อถวาย ระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ ดูความคมครับ ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ก็จะมีเท่านี้ ครับพบกับ พบกัน อี พี หน้าครับ